กลับสู่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนี่เป็น car parking fucking shit นะวันนี้มันวัดความเร็วของกระบะซิ่งนะครับซึ่งผมก็ เรียกว่านะ เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ไม่ได้ cast เลยอ่ะโอเค ดูนะว่าความเร็วของกระบะซิ่งผม เท่าไหร่นะเดี๋ยวแม่เพื่อนเพื่อนผมแต่งกาบอนให้ด้วยนะผม เดี๋ยวมาดู เน็ตช้าจังวะ เฮ้ยเน็ตช้าจังเลยเพื่อน ช้าเลย นี่นะคือรถกระบะซิ่งของผมเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดตอน วัดความเร็วเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับ หลังจากนี้ผมจะไม่บ้านะครับ จะไม่บ้าแล้ว โอเคนะครับนั่นยังแต่ไม่สุดนะครับโอเคนะครับอันนี้คือ ครับดูราคาสี่แสนเลยเนี่ย นะครับ ผมจะไปแต่งคาร์บอนด้วยผมกูวัยรุ่นนะวัยรุ่นบ่อน้ำมัน ไอ้ที่บ่อน้ำดื่ม <laughs> โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับเอามาดูหน้าผมดู คนแรกคนคู่ใบไอ้ หน้าคุดแอคเลยอ่ะหน้าคนแรกเลย